เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ เก้า ตุลาคม ลุงโต๊ะจัดให้ สาม คู่เน้นๆครับ คู่แรกนะครับ เปซานดูเจอกับชาเปโคเอเซ่ผลงานเอาแน่เอานอนไม่ได้พอๆกันนะครับ จึงไม่แปลกที่ตอนนี้จะจมอยู่โซนท้ายตาราง เจ้าบ้านเปซานดูแพ้ สาม จาก สี่ เกม ส่วนชาเปโคเอเซ่นะฮะผลงานดูเหมือนจะดีในบ้าน แต่ถ้าเป็นเกมเยือนมักจะพลาดพลั้งเป็นส่วนใหญ่ ดูแล้วเกมนี้ยังน่าวัดไปที่เจ้าบ้านมากกว่าเพราะมองว่าวันนี้น่าจะเน้นเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาฟันธงให้เลยนะครับเปซาดูชนะไป สองประตูต่อหนึ่งอีกคู่นะครับโบตาโฟโกเจอกับกัวรานี่อยู่โซนท้ายตารางด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับซีรีบีบราซิลกับทีมเจ้าถิ่นอย่างโบโตฟาโกฟอร์มห้าเกมหลังมาผลงานยังแย่ชัดเจนนะครับเสมอสองแพ้ไปสามในลีกก็คาบเกี่ยวโซนแดงไปแล้วด้วยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดอีกฝั่งนะครับทีมเยือนกัวรานี่ห้าเกมหลังฟอร์มยังแย่เหมือนกันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามอาการหนักกว่าเพราะอยู่บ๊วยโดยทางเจ้าบ้านต่อนะฮะจากที่ดวลกันก็ยังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่เรื่อยๆนะครับบอลสามหน้าชัดเจนแบบนี้ยังไงก็จัดรองไว้ก่อนดีกว่าโดยโอกาสนั้นจะแบ่งแต้มดูมีมากพอสมควรนะครับสำหรับงานนี้รองดูไหวกว่าแน่นอนฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายนะครับแอตเลติโกมิไนโรเจอกับเกรมิโอแอดมิไรโนนะครับเจอกับโปรแกรมค่อนข้างถี่ในช่วงหลังไม่ว่าจะบอลลีกรวมถึงบอลถ้วยที่เตะในทุกสัปดาห์แต่ภาพรวมพวกเขายังรักษามาตรฐานได้ค่อนข้างดีนะครับจากการชนะมาสามจากสี่เกมหลังรวมทุกรายการจากการที่เล่นในบ้านขณะที่เกมิโอนะครับพวกเขาเพิ่งเอาชนะฟอร์ตาเลซ่าไปสามประตูต่อหนึ่งจากเกมลีกนัดล่าสุดทว่าเกมนอกบ้านยังไม่ถึงกับเข้าตานักนะครับกับการหลุดเสมอมาตลอดสองเกมหลังกับเกมนี้ต้องออกไปเยือนแอดมิไนโรต้องยอมรับว่าไม่ใช่งานง่ายเพราะเป็นสนามที่พวกเขาหลุดแพ้มาตลอดสามเกมหลังสุดก็ถือว่าลุ้นไม่ยากเย็นนะครับสู้ถือหางแอดมิไนโรยังมองว่าได้ผลกว่าฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้แอดมิไนโรชนะเกรมิโอไปสองประตูต่อหนึ่งและเพื่อนๆนะครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเอาบอลมานี่กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ